ติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและ
อาตมาว่าเราไปนั่งสมาธิกันดีกว่า หลวงพี่บิลลี่มาแล้ว
คืออย่างนี้นะโยม
ถ้าเราเอาชนะความกลัวในจิตใจไม่ได้ เราจะก้าวข้ามขีดจำกัดในชีวิตไม่ได้เช่นกัน ยังไงก็ฝากท่านบิลลี่ด้วยนะ
นี่คือ brief ที่อาตมาได้รับจากหลวงตา ให้พาทุกคนมานั่งสมาธิพิชิตความกลัวที่มีอยู่ในจิตใจของโยมทุกคน เริ่มจากนั่งท่าขัดสมาธิทำตามอาตมานะ เอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย วางไว้ที่หน้าตัก ยืดลำตัวให้ตรง จะทำให้นั่งได้นานต่อเนื่องหลายชั่วโมง โดยไม่ต้องเปลี่ยนท่า
สบายมาก นี่นี่ โอ้ยโอ้ย
โยมหมี ถ้าโยมหมีนั่งท่านี้ไม่ได้ ก็นั่งท่าที่สบายๆนะ
อืม
เออ เณรสติมา ต้องว่าต้องได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอะ
แล้วโยมต้องคิดว่าโยมต้องได้ยินเสียงอะไรล่ะ
ต้องว่ามันต้องเป็นเสียงโจรแน่เลย
มะลิว่าเป็นเสียงงูแน่เลย
หรือว่าเป็นมนุษย์หมาป่า
ลืมตาได้แล้วเหรอเณรสติมาเอ้ยโจรลักพาตัว
ไม่จับซะดีๆ
หมีมะลิออมสินช่วยด้วย
หนีไม่รอดหรอก
หมีหมีหมีตื่นมาตื่นมาช่วยฉันก่อนสิ อะไรเนี่ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ไม่
สติสติ
ไม่นะไปไปอย่าเข้ามา เออโอ๊ย เดี๋ยวนะนี่มัน อ้าย ไม่ไม่
สติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและ